ซี พี ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ โอนกิจการโลตัสควบแม็คโคร โดยปัจจุบันหุ้นแม็คโครมีผู้ถือหุ้น สาม อันดับแรกดังนี้ หนึ่ง บริษัท สยามแม็คโครโฮลดิ้ง ประเทศไทย จำกัด สอง บริษัท ซี พี ออลล์ จำกัด มหาชน หรือ ซี พี ออลล์ และ สาม กองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นระยะยาว ส่วน ซี พี รีเทล โฮลดิ้ง จำกัด หรือ ซี พี อาร์ เอช ที่ถือหุ้นโลตัส มีโครงสร้างผู้ถือหุ้นได้แก่ หนึ่ง ซี พี ออลล์ สอง บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้ง จำกัด หรือ ซี พี เอช และ สาม บริษัท ซี พี เมอร์เชนไดซิ่ง จำกัด หรือ ซี พี เอ็ม โดยบริษัทดังกล่าวมี ซี พี เอฟ เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ การรับโอนกิจการทั้งหมดนี้ แม็คโครจะต้องเพิ่มทุน และ ซี พี อาร์ เอช จะได้รับหุ้นสามัญเพิ่มทุนของแม็คโครจำนวนไม่เกิน ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านหุ้น ในราคาได้เสนอขาย สี่สิบสามจุดห้าสิบ บาท บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหาร จำกัด มหาชน หรือ ซี พี เอฟ รายงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่า ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทมีมติอนุมัติให้โอนกิจการทั้งหมดของบริษัท ซี พี รีเทล โฮลดิ้ง จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทร่วมที่ ซี พี เอฟ ถือหุ้นทางอ้อม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านบริษัท ซี พี เมอร์เชนไดซิ่ง จำกัด ได้แก่ บมจ.สยามแม็คโคร มูลค่ารวม สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท ด้วยวิธีโอนกิจการทั้งหมด รวมไปถึงหุ้นในบริษัท ซี พี รีเทล ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด ซึ่ง ซี พี อาร์ เอช ถืออยู่ในสัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงทรัพย์สินอื่น อาทิ เงินสด และรายการเทียบเท่าเงินสด โดยแม็คโครจะออกหุ้นเพิ่มทุนใหม่ให้แก่ ซี พี อาร์ เอช ในจำนวนไม่เกิน ห้าพันสิบล้านสามแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ในราคาเสนอขาย สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท ต่อหุ้น รวมมูลค่า สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เพื่อเป็นการชำระค่าตอบแทนสำหรับการโอนกิจการทั้งหมด เมื่อทำการโอนกิจการทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ ซี พี อาร์ เอช จะจดทะเบียนเลิกบริษัทและเริ่มชำระบัญชี โดย ซี พี อาร์ เอช จะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของ ซี พี อาร์ เอช รวมถึงหุ้นในบริษัทแม็คโคร ให้แก่ผู้ถือหุ้นของ ซี พี อาร์ เอช ตามสัดส่วนการถือหุ้น ทั้งนี้ผู้ถือหุ้นของ ซี พี อาร์ เอช แต่ละรายจะได้รับหุ้นในแม็คโคร และมีสัดส่วนการถือหุ้นในแม็คโครดังต่อไปนี้ หนึ่ง ซี พี เอ็ม ถือหุ้นทางตรง สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวม รวมบุคคลตามมาตรา สองห้าแปด แห่งพรบหลักทรัพย์ สอง บมจ.เจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้ง ถือหุ้นทางตรง ยี่สิบจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นับรวมบุคคลตามมาตรา สองห้าแปด แห่งพรบหลักทรัพย์ สาม บมจ.ซี พี ออลล์ ถือหุ้นทางตรง หกสิบห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นับรวมบุคคลตามมาตรา สองห้าแปด แห่งพรบหลักทรัพย์ นายประสิทธิ์ บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร ซี พี เอฟ กล่าวว่า ซี พี เอฟ มีความสนใจในการเข้าร่วมลงทุนในเทสโก้ เอเชีย เนื่องจากเป็นการต่อยอด แวลูเชน ของช่องทางการขายสินค้าของบริษัททั้งในประเทศและนอกประเทศ การปรับรูปแบบการค้าเนื้อสัตว์ผ่านช่องทางที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคมากขึ้น บริษัทจึงมั่นใจว่าการลงทุนในครั้งนี้เป็นโอกาสดีในการที่จะทำให้ผู้บริโภคในประเทศไทยและมาเลเซีย มีทางเลือกในการบริโภคเพิ่มขึ้นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง การเข้าร่วมลงทุนครั้งนี้ทำให้ยอดขายทั้งของเทสโก้และ ซี พี เอฟ เพิ่มมากขึ้น และเนื่องจากเทสโก้ เอเชียเป็นบริษัทที่มีผลการดำเนินงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและทีมงานมีความเชี่ยวชาญในธุรกิจ มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เชื่อว่าการผนึกกำลังกับเทสโก้ เอเชีย น่าจะส่งเสริม ให้ผลการดำเนินงานที่ดีอยู่แล้วนั้นดียิ่งขึ้นได้อีก จุดประสงค์นะครับ หนึ่ง เสริมแกร่งทะยานสู่ผู้นำอุตสาหกรรมการค้าปลีกค้าส่งอันดับหนึ่งเอเชีย โดยบริษัทเชื่อว่าการโอนกิจการทั้งหมดครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมกลยุทธ์และความแข็งแกร่งของบริษัทในระยะยาว จากการได้รับประโยชน์จากการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Makro และ ซี พี ออล เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการค้าปลีกค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคอันดับหนึ่งในระดับภูมิภาคเอเชีย ซึ่งจะช่วยผสานจุดเด่นในแง่มุมต่างๆของ Makro และกลุ่มโลตัส อาทิความครอบคลุมของรูปแบบร้านค้า การขยายขอบเขตการดำเนินธุรกิจในระดับภูมิภาค เพิ่มโอกาสการขยายสินค้าของบริษัทในร้านค้า Makro และกลุ่มโลตัส โดยจากกลยุทธ์ของทั้งสองบริษัทที่มุ่งเน้นที่จะจำหน่ายอาหารสดที่มีคุณภาพในร้านค้า เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้น และช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการค้าปลีก ส่งให้ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น สอง ครับ ปรับโครงสร้างธุรกิจการค้าปลีก กลุ่ม ซี พี ได้ประกาศปรับโครงสร้างธุรกิจการค้าปลีกใหม่ โดยให้บริษัทสยาม Makro จำกัดมหาชน หรือ Makro รับโอนกิจการทั้งหมดของ ซี พี Retail Holding เจ้าของธุรกิจโลตัสในประเทศไทยและมาเลเซีย มูลค่ารวม สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ Makro และส่งเสริมกลยุทธ์ระยะยาวก้าวสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจการค้าปลีกค้าส่ง ในระดับภูมิภาค สาม เป้าหมายปักธงค้าปลีกในเวทีโลก ปัจจุบันเครือ ซี พี มีธุรกิจการค้าปลีกและธุรกิจค้าส่งอยู่ในภูมิภาคเอเชียทั้งประเทศจีน มาเลเซีย อินเดีย กัมพูชา เมียนมา ภายใต้แบรนด์และรูปแบบร้านค้าที่หลากหลาย รวมจำหน่าย สามร้อยสามสิบเจ็ด ร้านค้า เป้าหมายการปรับโครงสร้างธุรกิจค้าปลีกครั้งสำคัญนี้ ประเทศไทยได้รับการยอมรับในการค้าปลีกระดับสากล จากการที่ธุรกิจค้าปลีกของไทยสามารถคว้ารางวัลยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม จากสมาคมค้าปลีกที่มีชื่อเสียงระดับโลก และยังเป็นเจ้าของกิจการค้าปลีกระดับแลนด์มาร์คในหลายประเทศ อย่างไรก็ดีอาจจะยังไม่สามารถเทียบกับยักษ์ใหญ่ของวงการค้าปลีกระดับโลกได้ สี่ นะครับ Kitchen of the World จากการขยายช่องทางการค้าปลีกเครือ ซี พี ในตลาดโลกให้มากขึ้น จะช่วยส่งเสริมสินค้าไทยโดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตร และอาหารสด คือสิ่งสำคัญที่จะช่วยสานฝันของประเทศไทยในการเป็นครัวของโลก โดยร้านค้าปลีกค้าส่งของเครือ ซี พี จะทำหน้าที่เสมือนท่อธุรกิจที่ลำเลียงนำธุรกิจขนาดเล็กๆจากประเทศไทยให้เข้าสู่ตลาดไทยใหม่ ได้พร้อมกับนำผลผลิตและสินค้าของไทยไปนำเสนอ สร้างการเติบโตให้กับธุรกิจของเขาเอง ตลอดจนเสริมสร้างความแข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ให้กับธุรกิจเครือ ซี พี สรุปนะครับ ซี พี ออล ให้เหตุผลการทำธุรกิจครั้งนี้ว่า ดีลนี้จะช่วยสนับสนุนให้ ซี พี ออล ก้าวสู่การเป็นผู้นำอุตสาหกรรมการค้าปลีก การค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคอันดับหนึ่ง ในระดับภูมิภาคเอเชียทั้งในแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี และเปิดโอกาสให้บริษัทรับรู้ประโยชน์ที่คาดว่าจะเพิ่มจากการควบรวมกิจการ สอง ดีลนี้จะช่วยให้ เพิ่มสภาพคล่องการเงินลงทุนของบริษัทการเงินลงทุนในหุ้นของ ซี พี อาร์ ดี ที่ไม่มีสภาพคล่องและไม่ได้เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มาเป็นเงินลงทุนในหุ้นของ Makro ที่อยู่ในตลาดหุ้น และมีสภาพคล่องในการซื้อขาย สาม บริษัทจะนำเงินที่ได้จากการขาย หุ้นของ Makro มาเสริมความยืดหยุ่นในการลดภาระหนี้ โดยสามารถนำเม็ดเงินไปใช้ในการชำระคืนเงินกู้ ขยายธุรกิจ และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ด้าน ซี พี เอฟ ครับ หนึ่ง ให้เหตุผลการทำธุรกิจครั้งนี้ว่า ดีลนี้จะทำให้ ซี พี เอฟ ได้รับประโยชน์จากการลงทุนของ Makro สอง ดีลนี้จะช่วยเพิ่มสภาพคล่อง ของเงินลงทุนของบริษัทจากเงินลงทุนในหุ้น ซี พี อาร์ ดี ที่ไม่มีสภาพคล่อง และไม่ได้เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มาเป็นเงินลงทุนในหุ้นของ Makro ที่อยู่ในตลาดหุ้น และมีสภาพคล่องในการซื้อขาย โดยจะสร้าง อัพไซด์ผ่านการลงทุนใน ซี พี ออ สาม แนวโน้มอัพไซด์ของการดำเนินงานและจะเกิดจากการเติบโตของธุรกิจอาหารสดใน Makro และร้านโลตัส ด้าน Makro ครับ หนึ่ง ให้เหตุผลในการธุรกิจครั้งนี้ว่า Makro จะกลายเป็นผู้นำแพลตฟอร์ม โอ ทู โอ ทั้งในแบบ บี ทู บี และ บี ทู ซี ในธุรกิจค้าปลีก ค้าส่งขนาดและแพลตฟอร์มใหญ่ขึ้น แบรนด์ร้านค้า และลูกค้าที่หลากหลาย และจุดเด่นด้านสินค้า อาหารสด จะช่วยสนับสนุนการขยายธุรกิจในตลาดภูมิภาคที่เติบโตอย่างรวดเร็ว สอง Makro สามารถใช้ความเชี่ยวชาญของ Makro ในการบริหารอสังหาริมทรัพย์ของบริษัท เช่น การปรับองค์ประกอบร้านค้าปลีกในศูนย์การค้า และเพิ่มมูลค่าในอนาคต สาม Makro สามารถประสานการดำเนินงานของศักยภาพทางธุรกิจกับบริษัทต่างๆ ในกลุ่ม ซี พี จี เพื่อสร้างมูลค่าทางธุรกิจในระยะยาว ด้วยการผลักดันส่งเสริมอุปสงค์ของลูกค้าและต้นทุนโดยรวม เช่น ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายค้าปลีกชั้น ของ ซี พี ออล เพื่อขับเคลื่อนการปรับใช้กลยุทธ์ธุรกิจ โอ ทู โอ ของบริษัท และใช้ประโยชน์จากระบบงานห่วงโซ่คุณค่าอาหารที่ครบวงจรของ ซี พี เอฟ ในขั้น ในการขับเคลื่อนธุรกิจสินค้าอาหารสด และใช้ขีดความสามารถด้านโลจิสติกส์ของกลุ่ม ซี พี จี เพื่อสนับสนุนธุรกิจ โอ ทู โอ ของบริษัทโดย Makro เล็งเห็นโอกาสสำหรับการประหยัดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในระยะเวลาอันใกล้ โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถประหยัดได้ถึง สองจุดเจ็ด พันล้านบาทในปี สองห้าหกหก สี่ ครับ ดีลนี้จะช่วยเพิ่มสภาพคล่องในการซื้อขายและการขาย การเข้าถึง ตลาดทุน ผมนายอนนต์ คงสว่าง รหัส หกหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดสาม หนึ่งห้าศูนย์สี่สาม ขอบคุณครับ